ชวนคุณผู้ชมค่ะไปสัมผัสความงดงามความอลังการแบบเต็มรูปแบบนะคะของการแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่แห่งปีค่ะในตอนพระจักราวตารนะคะจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพสืบสานศิลปะการแสดงมรดกอันล้ำค่าสู่สายตาผู้ชมค่ะ การแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่แห่งปีในตอนพระจักราวตารซึ่งจัดโดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงงานนี้ได้ถ่ายทอดเรื่องราวสุดวิจิตรงดงามจากเรื่องรามเกียรติ์สืบสานศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการแสดงโขนที่เป็นมรดกของชาติเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวงานนี้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพได้เลือกตอนพระจักราวตารที่แสดงถึงพระนารายณ์อวตารเป็นพระรามโอรสท้าวทศรถกษัตริย์แห่งกรุงอโยธยาเพื่อปราบฝ่ายอธรรมเปรียบเสมือนการที่พระราชวงศ์จักรีผดุงความสงบสุขให้กับปวงชนชาวไทยค่ะ
ทุกฉากทุกตอนถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีและพิถีพิถันครับก็นำเสนอผ่านการแสดงของนักแสดงเยาวชนรุ่นใหม่ที่ฝึกฝนโดยคุณครูผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์คุณผู้ชมเนี่ยยังจะได้ฟังเพลงบทเพลงไทยที่ไพเราะและชมเครื่องแต่งกายที่ประณีตบรรจงในการแสดงครั้งนี้ยังมีฉากสุดพิเศษครับที่เตรียมมามาเพื่อโชว์ศิลปะโขนอันยิ่งใหญ่ตระการตานับว่าเป็นการสร้างสรรค์ที่สืบทอดนาฏศิลป์ไทยได้อย่างแท้จริงครับ
มาร่วมสัมผัสความอลังการของการแสดงโขนตอนพระจักราวตารที่เต็มไปด้วยความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมไทยค่ะ การแสดงจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนถึง แปด ธันวาคม ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย บัตรมีหลากหลายราคาตั้งแต่ หกร้อย บาทถึง สองพัน บาท และมีรอบนักเรียนในราคาพิเศษที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สามารถจองบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา หรือโทร ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก อีกด้วยค่ะ
ค่ะโอ้โหงดงามมากจริงๆนะคะ
อืมเอาละครับ งดงามนะแต่ว่าตั๋วเนี่ยจะต้อง
ต้องรีบจอง
แย่งกันหน่อยใช่ไหมเพราะว่าจะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เต็มตลอดเลย
หมดไวตลอด
ถูกต้องค่ะ
นะ
อืมบัตรเต็ม
ค่ะ
อ่า
เร็วมากต้องรีบหานะคะ คุณผู้ชม
โอเคครับสวยจริงผมยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปเลย นะครับ
เคยไปแต่พิพิธภัณฑ์โขนที่อยุธยาพี่ตอมที่
อืม
เออ
ค่ะ
บางปะอินอ่ะ
เคยไปอันนั้นนะอันนั้นเคยไปแต่ว่าไม่เคยดูแบบ
เออใช่ไหม
live action ไง
ใช
เอาถูกปกติเราจะเห็นฉากเนาะ
่
เนี่ย
เห็นฉากเห็นเครื่องแต่งกายเห็นงานแสดงที่มันงดงามและสวยงามทุกรายละเอียดนะคะ อันนี้ในโชว์ยิ่งแสงสีเต็มแบบนี้อลังการแน่นอนค่ะ
นะครับ